สวัสดีค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของวิวัฒนาการในส่วนของการกำเนิดสปีชีส์ เริ่มแรกนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าสปีชีส์นะคะ ความหมายของสปีชีส์ทางด้านชีววิทยานะคะ ในความหมายทางด้านชีววิทยาเนี่ยนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสปีชีส์เดียวกันนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ สามารถที่จะผสมพันธุ์กันในธรรมชาติ และได้ลูกที่ไม่เป็นหมันนะคะ จากภาพนะคะ นกหัวขวานเขียวนะคะ 2 ตัวเนี้ยนะคะ มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะคะ คำถามถามว่านก 2 ตัวนี้เป็นสปีชีส์เดียวกันหรือไม่นะคะ ถ้าตามหลักชีววิทยา เราก็จะต้องดูว่านกทั้ง2ตัวเนี้ยนะคะ สามารถที่จะผสมพันธุ์กัน แล้วสามารถให้กำเนิดลูกที่ ไม่เป็นหมัน ก็คือลูกสามารถที่จะให้รุ่นหลานสืบทอด ต่อไปได้หรือไม่นะคะ ถ้านก2ตัวนี้ผสมพันธุ์กันได้แล้วได้ลูกที่สามารถสืบทอด ลักษณะต่อไปได้นะคะ ก็หมายความว่านกทั้ง2ตัวนี้เป็นสปีชีส์เดียวกันนะคะ ในธรรมชาติเราจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันแล้วก็ต่างสปีชีส์เนี่ยนะคะ อยู่รวมกันมากมายเลย สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีกลไกการป้องกันการผสมข้ามสปีชีส์ได้อย่างไรบ้างนะคะ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ป้องกันการผสมข้ามสปีชีส์โดยอาจจะมีกลไกการแยกเขตการสืบพันธุ์นะคะ กลไกการแยกเขตการสืบพันธุ์ได้แก่ กลไกแรกนะคะ ก่อนระยะไซโกต นะคะ ก่อนระยะไซโกตเป็นกลไกป้องกันไม่ให้เซลล์สืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต2สปีชีส์เนี่ยผสมกันได้ นะคะ การแยกกันก่อนระยะไซโกต เช่นการมีสภาพ แวดล้อมนะคะ มีสภาพนิเวศที่แตกต่างกัน นะคะ มีแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกัน เช่นน้องกบ2ตัวเนี่ยนะคะ เป็นกบที่อาศัยอยู่ใน เป็นกบป่านะคะ อาศัยอยู่ในแอ่งน้ำจืดขนาดเล็กนะคะ แต่ เจ้ากบ บูฟร็อกนะคะ บูฟร็อกเนี่ยอาศัยอยู่ในหนองน้ำหรือบึงขนาดใหญ่ นะคะ ที่มีน้ำตลอดทั้งปีเลย กบทั้งสองสปีชีส์เนี้ยนะคะ มีรูปร่างลักษณะใกล้เคียงกันมาก แต่อาศัยอยู่แล้วก็ผสมพันธุ์นะคะ ในแหล่งน้ำที่แตกต่างกัน ทำให้ ไม่มีโอกาสที่จะ จับคู่ผสมพันธุ์กันได้ในธรรมชาตินะคะ หรือในกรณีของพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมการผสมพันธุ์ที่แตกต่างกัน ก็เป็นการช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์สืบพันธุ์ทั้งสองสปีชีส์เนี่ยเจอกันนะคะ เช่น สิ่งมีชีวิตที่มีพฤติกรรมต่อ เพศตรงข้ามนะคะ แตกต่างกัน เช่นพวกการใช้ฟีโรโมนของแมลงนะคะ แมลงชนิดเดียวกันเท่านั้นที่จะ สามารถที่จะรับนะคะฟีโรโมน ของแมลงชนิดเดียวกัน นะคะ หรือพฤติกรรมในการเกี้ยวพาราสีของนก นะคะที่มีลักษณะที่แตกต่างกัน การสร้างรังของนกที่มีลักษณะแตกต่างกัน หรือการเปล่งแสงนะคะ เปล่งแสงของ แมลงนะคะพวกหิ่งห้อยนะคะเพื่อดึงดูดเพศเมียนะคะของแต่ละสปีชีส์เนี่ยนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันเท่านั้นนะคะที่จะ จับคู่ผสมพันธุ์กัน หรือกรณีที่เขามีช่วงผสมพันธุ์ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะคะ ช่วงเวลาที่ผสมพันธุ์แตกต่างกันนะคะ เวลาที่เหมาะสมของแต่ละพันธุ์หรือแต่ละสปีชีส์เนี่ยก็แตกต่างกันนะคะ บางพันธุ์เหมาะสมที่จะ ผสมพันธุ์นะคะในช่วงเวลาเช้า นะคะ บางพันธุ์เหมาะที่จะผสมพันธุ์ในช่วงเวลาค่ำอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยป้องกัน เหตุการณ์สืบพันธุ์ก่อนระยะไซโกตได้นะคะ โครงสร้างของอวัยวะที่แตกต่างกัน นะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ต่างสปีชีส์กันก็จะมีรูปร่าง มีขนาด มีอวัยวะที่แตกต่างกัน ทำให้ไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้ นะคะ ยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างของดอกไม้บางชนิด นะคะ มีลักษณะสอดคล้องกับลักษณะของแมลง หรือสัตว์บางชนิดเท่านั้นนะคะ ทำให้แมลงหรือสัตว์นั้นๆเนี่ยนะคะ ถ่ายเรนูเฉพาะในพืชที่เป็นสปีชีส์เดียวกันเท่านั้น นะคะ นี่ก็เป็นการป้องกัน เซลล์สืบพันธุ์2สปีชีส์มาผสมกันได้นะคะ แล้วก็ สรีรวิทยาของเซลล์สืบพันธุ์ที่แตกต่างกันนะคะ พอสรีรวิทยาของเซลล์สืบพันธุ์ที่แตกต่างกันเนี่ย โอกาสที่เซลล์สืบพันธุ์ทั้งสองสปีชีส์มาพบกันนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะปฏิสนธิกันได้นะคะ บางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าอสุจิเนี่ยไม่สามารถที่จะมีชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมของอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมีย หรืออสุจิไม่สามารถที่จะสลายสารเคมีที่หุ้มเซลล์ไข่ นะคะของสิ่งมีชีวิตต่างสปีชีส์ได้นะคะ แต่ถ้า กลไกการแยกเหตุการณ์สืบพันธุ์ก่อนระยะไซโกตไม่ได้ผลนะคะ ก็มีกลไกการแยกการสืบพันธุ์นะคะ หลังระยะไซโกตอีก นะเช่น สิ่งมีชีวิตนะคะที่มีสปีชีส์ใกล้เคียงกันนะคะมีขนาดรูปร่างถิ่นอาศัยนะคะที่ใกล้เคียงกัน นะคะสามารถที่จะ ปฏิสนธิได้ไซโกตเป็นลูกผสมนะคะแต่ว่าลูกผสมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถที่จะให้ลูกหลานสืบต่อไปได้ นะคะยกตัวอย่างเช่นม้ากับลา นะคะเป็นสัตว์ต่างสปีชีส์กันนะคะลักษณะคล้ายคลึงกันใกล้เคียงกันนะคะถิ่นที่อยู่อาศัยใกล้เคียงกันม้ากับลาเนี่ยผสมพันธุ์กันแล้วก็ได้ลูกที่ ชื่อว่าตัวล่อนะคะตัวล่อเนี่ยเป็นหมันแล้วก็ให้ลูกสืบเผ่าพันธุ์ต่อไปไม่ได้นะคะ หรือกรณีของเสือและสิงโตนะคะก็สามารถผสมพันธุ์กันได้ลูกนะคะที่เรียกว่าไลเกอร์หรือไทออนนะคะซึ่งไลเกอร์หรือไทออนเนี่ยก็เป็นหมันเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือการแยกกันหลัง ระยะไซโกตก็คือปฏิสนธิได้เป็นไซโกตแล้วเจริญเติบโตแล้วนะคะแต่ว่า ลูกผสมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ต่อไป ได้นะคะลูกผสมล้มเหลว หรือนะคะ การเกิดสปีชีส์ใหม่จากการแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์ นะคะในสิ่งมีชีวิตที่ อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะอยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยดั้งเดิมนะคะวันหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดการแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์นะคะเช่น พื้นทวีปแยกออกจากกันนะคะ หรือเกิดเป็นทางน้ำขนาดใหญ่นะคะแบ่งพื้นที่ทั้งสองฝั่งนะคะออกจากกันแต่ละกลุ่มก็จะมีการพัฒนานะคะ มีการเจริญเติบโตพัฒนาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่เกิดการเคลื่อนย้ายถ่ายเทยีนระหว่างกันนะคะจนกระทั่งสะสมความเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยแล้วเกิดสปีชีส์ใหม่เกิดขึ้นได้นะคะแบบนี้เราเรียกว่าการเกิดสปีชีส์ใหม่เนื่องจากการแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์นะคะ การเกิดสปีชีส์ใหม่ในเขตภูมิศาสตร์เดียวกัน หรือการกำเนิดสปีชีส์แบบ sympatric speciation นะคะเป็นการเกิดสปีชีส์ใหม่ ในพื้นที่เดิมในพื้นที่เดียวกันกับบรรพบุรุษโดยมีกลไกมาป้องกันไม่ให้ประชากรกลุ่มย่อยเนี่ยนะคะผสมพันธุ์กันกับประชากรกลุ่มเดิมได้แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันก็ตาม เช่นการเกิดโพลีพลอยดีของพืชนะคะ การกินอาหารต่างชนิดกันจนในที่สุดก็เกิดเป็นสปีชีส์ใหม่นะคะ ในการเกิดโพลีพลอยดีของพืชนะคะ การเกิดโพลีพลอยดีของพืชเนี่ยเป็นกระบวนการ ที่เกิดจากความผิดปกติของกระบวนการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะโดยปกติการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์จากเซลล์เริ่มต้นนะคะจากเซลล์พ่อแม่ที่มีโครโมโซม2ชุด หรือ 2N เนี่ยนะคะ เมื่อแบ่งเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์จะได้เซลล์สืบพันธุ์ที่มีโครโมโซมชุดเดียวหรือว่า N เดียวนั่นเองนะคะแต่บางครั้งในพืชเนี่ยมีการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์แล้วเกิดความผิดปกตินะคะได้เซลล์สืบพันธุ์ที่มีโครโมโซมเป็น 2N นะคะ 2N เซลล์สืบพันธุ์ที่ผิดปกติตรงนี้นะคะสามารถที่จะปฏิสนธินะคะปฏิสนธิกรณีแรกนะคะ 2N ปฏิสนธิกับ 2N ที่ผิดปกติทั้งคู่นะคะได้ สิ่งมีชีวิตได้พืชนะคะได้ไซโกตที่มีโครโมโซมเป็น 4N นะคะพืชเซตนี้แหละนะคะเป็น พืชสปีชีส์ใหม่ที่เกิดจากโพลีพลอยดีนะคะ สามารถที่จะสืบพันธุ์ให้ลูกหลานต่อไปได้ ส่วน นะคะเซลล์สืบพันธุ์ที่ผิดปกติถ้าไปปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์ที่แบ่งมาปกตินะคะจะได้ไซโกตที่มีโครโมโซมเป็น 3N นะคะซึ่งต้นนี้เนี่ยเป็นหมันนะคะหรือนะคะมีการทดลองของคาปีเชนโกนะคะเกี่ยวข้องกับการเกิดโพลีพลอยดีนะคะคาปีเชนโกเนี่ยนะคะได้ผสมพันธุ์ผักกาดนะคะผักกาดแดงซึ่งมีจำนวนโครโมโซม 2N เท่ากับ 18 นะคะกับกะหล่ำปลี ซึ่งมี โครโมโซมนะคะ 2N เท่ากับ 18 เหมือนกัน นะคะเพราะว่า เซลล์สืบพันธุ์เนาะเป็น N เท่ากับ 9 N เท่ากับ 9 นะคะเพราะว่า เซลล์สืบพันธุ์ทั้งคู่สามารถที่จะปฏิสนธิกันได้นะคะได้รุ่น F1 F1 มีโครโมโซมเป็น 2N เท่ากับ 18 โครโมโซมนะคะเป็นลูกผสมที่เกิดขึ้นในรุ่น F1 เนี่ยนะคะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ แข็งแรงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์ต่อไปได้นะคะ และลูกผสม F1 บางต้นเนี่ย นะคะสามารถที่จะผสมพันธุ์ ต่อไปได้นะคะได้รุ่นลูกผสมในรุ่น F2 นะคะ ซึ่ง F2 ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสน้อยมากเลยนะคะมีขนาดใหญ่ แล้วพอนำรุ่น F2 นะคะไปตรวจดูโครโมโซมพบว่า มีจำนวนโครโมโซมเป็น 4N เท่ากับ 36 โครโมโซม นะคะและก็ไม่เป็นหมันนะคะดังนั้นเจ้า F2 เนี่ยนะคะ จึงจัดเป็น สิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ที่เกิดจากโพลีพลอยดีนะคะ นะคะถึงแม้ว่าในการเกิดสปีชีส์ใหม่แบบโพลีพลอยดีในสัตว์เนี่ยนะคะจะพบได้น้อยกว่าในพืช แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ อย่างไรก็ตามก็ยังมีกลไกอื่นๆที่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดสปีชีส์ใหม่นะคะแม้ว่าจะอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับบรรพบุรุษ หรือมีการเปลี่ยนแปลงของเขตภูมิศาสตร์นะคะ จนกระทั่งเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ในที่สุดนะคะ